เดียวไม่ได้นะคะ เราต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตทุกคนพร้อมที่จะสู้ด้วยกันนะคะ แล้วในขณะนี้ ก่อนที่ช่างภาพถ่ายรูปนะคะทุกท่าน มีอาสามือของเรานะคะที่เดินทางมาดูแลและให้กำลังใจให้กับพวกเราทุกคนในวันนี้นะคะท่านแรกนำทีมโดยหัวหน้าผู้อำนวยการกองศิลปะและงบประมาณค่ะ
ทางด้านเศรษฐกิจสังคม กับพี่น้องประชาชนสักเล็กน้อยครับ ท่านจะเห็นได้ว่า หลังจากโควิดนั้นเอาว่าก่อนโควิดนั้นท่านจะเห็นทั้งฝรั่งทั้งจีนทั้งรัสเซียทั้งเกาหลีทั้งญี่ปุ่น มาเยอะมาก แต่วันนี้ท่าน อาจจะตกใจเล็กน้อยว่า จีนอาจจะไม่เข้ามาเลย อินเดียเริ่มเข้าทยอยเข้ามา ไอ้นี่อยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนว่าวันนี้ส่วนหนึ่ง อินเดียที่มาเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตนั้นก็เป็นกลไกขององค์การบริหารส่วนจังหวัดที่ไปนำลูกค้าเหล่านี้มา หยุดไว้ก่อนครับ ด้านนี้คือเป็นสนามฟุตบอลคนจะต้องเดินมามาหาความเสียวและมาหาความสวยบริเวณนี้ครับ มีคนวิพากษ์วิจารณ์ มีคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าเสียวยังไม่พอสวยยังไม่พอเขาบอกไอ้ตรงนี้ต้องมาเพิ่มอีกด้านอีกด้านหนึ่งตอนนี้กำลังเปลี่ยนแบบเล็กน้อยพอสมควรเพื่อจะให้เพิ่มทั้งความเสียวและความสวย ต่อครับไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆครับ ท่านคิดดูว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นเมนเมสคือทำด้วยคนเนี่ย ถ้ามาตั้งไว้ที่แหลมพรหมเทพด้านหลังนะครับไม่ได้ด้านหน้าแหลมพรหมเทพนะด้านหลังซึ่งไม่มีคนไหนไปเที่ยวแหลมพรหมเทพด้านหลังเป็นสนามฟุตบอล แล้วก็ทำระเบียงกระจกที่บริเวณหาดสุรินทร์ผมกล้าท้าได้เลยว่าสองตัวนี้ต้องใส่เข้าไปทันเรียบร้อยการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตจะ movement ขึ้นเป็นอย่างมาก ทั้งคนที่ผมพูดได้กล่าวในขั้นต้นว่าเจ็ดสิบหกจังหวัดที่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั้นยังไม่เคยมาจะต้องมาที่นี่แม้กระทั่งคนในภูเก็ตเองจะต้องไปเที่ยวด้วยกันทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วตั๋วจะไม่มีค่าใช้จ่ายครับฟรีให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดภูเก็ตทุกคน ผมคิดว่าถ้าผมทำผลงานสัก สองตัวนี้ใส่เข้าไปแล้วก็คิดว่าจะทำให้มีความตื่นตัวความตื่นใจให้กับพี่น้องประชาชนแม้กระทั่งคุณสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภเนี่ยอดีตรองนายกเนี่ยเอาสวนน้ำมาตั้งในภูเก็ตเนี่ยผมเข้าไปดูหลายครั้งแล้วแม้กระทั่งตอนนี้ยังขับรถแอบไปดูยังดีใจฮะมีคนขับรถตุ๊กตุ๊กมีคนขับแท็กซี่มีคนขับรถตู้พาแขกเข้าไปเที่ยวในสวนน้ำแล้วผมว่าของเรานี่ฟรีด้วยไม่ไม่มีใครจะไปหรือถูกไหมครับ ประเด็นต่อมาครับก็ วันนี้เอง